สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามไป
ห้า
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่อ่ะ
นี่ มันยังไม่ชินมือเขาบอกแล้วไงมันยังไม่ชิน
สี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้า
เดี๋ยวพอชินมือมันก็ง่ายนิดเดียวบอกเหมือนกันหมดอ่ะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดหกคือจบแล้วนะจบจบล็อกของเขาแล้วนะก็จะมาเป็น
สุดท้ายแล้ว
ล็อกสุดท้ายอีกสี่แปด สี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
แปด
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่ แล้วก็
อีกครั้งหนึ่ง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าแล้วก็ ใช่